สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีพิจิกทุกท่านนะคะ คลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตดวงความรักในช่วงครึ่งเดือนหลังธันวาคม 64 ให้กับเพื่อนๆกันนะคะ คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปส่งท้ายปลายปีนะคะให้กับเพื่อนๆนะ เราก็จะมาอัปเดตกันนะคะว่าความรักของเพื่อนๆนะในช่วงนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆผู้ติดตามที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่ติดตามกันมาตลอดนะคะ ทั้งปีนี้เลยเนาะก็บางท่านนะคะ ก็เพิ่งมาติดตามกันในปีนี้ แต่ว่าบางท่านนะคะก็ติดตามกันมาตั้งแต่ตอนเปิดช่องใหม่ๆนะคะ ก็ประมาณปีครึ่งแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับกำลังใจดีๆนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักด้วยนะคะ ที่ส่งพลังงานดีๆให้กันเนาะ เราก็จะก้าวไปสู่ปีใหม่นะคะ พร้อมๆกันนะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันที่พลังงานความรักนะคะ ในฝั่งของคุณเพื่อนๆกันก่อนเลย ชาวพิจิกของเรานะคะ ในช่วงที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนะคะ เรื่องราวความรักของเพื่อนๆเป็นอย่างไรกันบ้าง 4ถ้วยนะคะ ตามมาด้วยเดวิล อาจจะมีพลังงานชาวราศีมังกรนะคะ มาเกี่ยวข้อง คิงดาบนะคะ อัศวินไม้เท้า แล้วก็ The Lover นะคะ อาจจะมีชาวราศีมิถุนนะคะ มาเกี่ยวข้องนะ พลังงานความรักของเพื่อนๆนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ดูเหมือนว่าเพื่อนๆบางท่านนะคะ ตัวคุณมีการตัดสินใจนะ ตัดสินใจเหมือน ตัดจบอะไรบางอย่างไปนะ บางท่านนะคะ ก็อาจจะไปเจอกับความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่คู่ควรเนาะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันผิดที่ผิดทางผิดเวลาผิดศีลธรรมนะคะ เขาคนนั้นอาจจะมีใครอยู่แล้ว หรือว่าตัวคุณอาจจะมีใครของคุณอยู่แล้วก็ได้ หรือว่าบางทีนะคะ ตัวคุณอาจจะถูกดึงเข้าไปนะ เป็นตัวเลือกทางเลือกนะคะ ในความสัมพันธ์ให้กับใครคนใดคนหนึ่งมาก่อนหน้านี้ก็ได้เนาะ แต่ว่า บางท่านนะคะ ก็มีการแบบตัดจบไปเรียบร้อยแล้วนะ แล้วบางท่านนะคะ ก็อาจจะ มีความสัมพันธ์ ใหม่ๆเข้ามาก็ได้ด้วยเนาะ มันเหมือนกับว่า ตัดจบนะคะ กับใครคนหนึ่งไปอะ แล้วก็มีคนใหม่อะโผล่เข้ามาแบบรวดเร็วมาก มีคนเข้ามานะคะ ให้คุณได้พูดได้คุยนะ ได้ทักทาย ได้ติดต่อสื่อสารกัน ได้สานต่อความสัมพันธ์กันนะคะ แล้วคนคนนี้ที่เข้ามาเนี่ย เป็นคนที่แบบ มีเสน่ห์นะ แล้วก็มี passion กับคุณนะคะมากๆเลยอะ บางทีอะมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นแบบว่าปุบปับรวดเร็วก็ได้ด้วยนะคะ ตัวคุณนะคะกับตัวเขาอาจจะได้พบได้เจอกัน ผ่าน ทางเรื่องของการทำงานก็ได้ อาจจะทำงานด้วยกัน ต้องติดต่อประสานงานด้วยกัน หรือได้มาพบมาเจอกันนะคะ จากเรื่องของการทำงานเนาะค่ะ ทำให้เหมือนกับว่าพอเจอแล้วมันก็รู้สึกว่าเฮ้ย damage รุนแรงมาก รู้สึกว่าแบบตกหลุมรักนะคะ คนคนนี้เป็นอย่างมากอะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคุณไปตกหลุมรักเขาหรือเขาตกหลุมรักคุณหรือว่าต่างคนต่างก็รู้สึกปิ๊งกัน แต่มันค่อนข้างเกิดขึ้นแบบว่า รวดเร็วอะ แล้วบางทีตัวคุณก็อาจจะ เหมือน มันไม่ได้คิดมาก่อนเนอะ ว่าจะมาพบมาเจอนะคะ กับคนคนนี้ อาจจะไม่เคยคิดมาก่อนว่าเฮ้ย มันมีคนแบบนี้อยู่บนโลกนี้ด้วยหรอ คนที่จะทำให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ย มันตกหลุมรักได้อย่างง่ายดายขนาดนั้นนะ แบบเจอปุ๊บก็ปิ๊งปั๊บ คุยกันแล้วก็แบบว่าถูกใจถูกคอกันเลย เจอกันแล้วมันก็รู้สึกว่ามันมีแรงดึงดูดนะคะ เข้าหากันเลยอะ ที่ผ่านมานะคะ บางท่านนะตัวคุณนะ อาจจะค่อนข้างมีกำแพงนะคะ ค่อนข้างเยอะเนาะ เพราะว่าที่ผ่านมาบางทีก็เจอกับความสัมพันธ์อะไรที่มันไม่ค่อยโอเคนะคะ ก็เลยอาจจะคิดว่า ก็คงจะไม่เจอใครอีกแล้วอะ ก็คงจะไม่รักใครอีกแล้วอะ ก็คงจะใจแข็งอะ ก็คงจะไม่สนใจใคร แต่พอคนคนนี้เข้ามานะคะ เขา ทำลายทุกกฎเกณฑ์ที่คุณเคยมีมาก่อน จากที่คุณนะคะ เคยเบื่อ เคยเซ็ง เคยเบื่อตัวเอง เคยเบื่อความรักเนาะ ก็กลายเป็นว่ามันกลับมา มีไฟอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็อาจจะต้องระมัดระวังนะคะ กันสักนิดนึงเนาะ เพราะว่าบางท่านมันเป็นความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นแบบรวดเร็วมาก บางท่านก็อาจจะต้องระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ในชั่วข้ามคืนเนาะ แบบ one night stand นะคะ ก็อาจจะต้องระมัดระวังกันด้วยนะ เพราะว่าบางทีนะคะ มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ คาดหวังกันนะคะ ถึงความสัมพันธ์ระยะยาวยังไม่ได้นะ มันอาจจะต้องใช้เวลานะคะ เรียนรู้แล้วก็ดูใจกันไปให้นานกว่านี้ก่อนเนาะ อย่าเพิ่งผลีผลามนะคะ อย่าเพิ่งใจร้อนนะ แล้วก็ต้องควบคุมอารมณ์ ควบคุมสติของตัวเองนะคะ ให้ดีๆด้วยนะ ไปดูกันต่อค่ะ เราไปดูพลังงานความรักในฝั่งของเขาคนนั้นกันบ้างเนาะ พลังงานในฝั่งของเขาคนนั้นนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง ไปดูฝั่งของเขาสิ ทำไมเป็น9ดาบ 1ไม้เท้า The Hermit นะคะ Hierophant อาจจะมีชาวราศีกันนะคะ ชาวราศีพฤษภเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็1เหรียญ พลังงานนะคะ ในฝั่งของเขาคนนั้นเนาะ มันก็มีความรู้สึกแปลกๆเกิดขึ้นนะ ในฝั่งของตัวเขาอะ เหมือนว่าเขารู้สึกแปลกอะ เพราะว่าบางทีอะคนคนนี้เขาก็เป็นคนที่ โลกส่วนตัวสูงอะ เป็นคนที่ชอบเก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ อยู่เงียบๆไม่ค่อยสุงสิงอะไรกับใครนะ แต่ว่าพอเขามาเจอกับคุณนะ เขารู้สึกแปลกประหลาด รู้สึก กระวนกระวายสับสนนะคะ รู้สึกว่ามันว้าวุ่นใจมากอะ รู้สึกว่าเครียดคิดมากเหมือนกันนะ เพราะว่าบางทีอะตัวเขาอะอาจจะครองตัวเป็นโสดมานานแล้วก็ได้เนาะ อาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยชาตินี้ฉันคงไม่พบไม่เจอใครแล้ว ฉันคงจะขึ้นคาน ฉันคงจะไม่มีความรักนะคะ แต่พอได้มาพบมาเจอกับคุณนะ มันเหมือนกับว่า เหมือนฟ้าประทาน <laughs> ต้องใช้คำนี้เนาะ เหมือนฟ้าประทาน เหมือนแบบว่า เฮ้ย จากที่เคยคิดว่าจะครองตัวเป็นโสด ไม่เอาใครแล้ว ไม่สนใจใครแล้ว แต่พอได้มารู้จักกับคุณนะคะ พอได้คุยกันนะ พอได้มาเริ่มต้นสานความสัมพันธ์กัน ทำความรู้จักกัน มันก็รู้สึกเหมือนกับว่า เฮ้ย หรือว่า <laughs> ความสัมพันธ์นี้ มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ตัวเขานะคะ อาจจะเคยไปอธิษฐานขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ก็ได้นะ และอาจจะ อธิษฐานไว้นานแล้วนะคะ แต่ว่ามันเพิ่งจะเกิดขึ้นเนาะ ตัวเขานะคะ ก็เลยเหมือนกับ ไม่อยากจะเชื่อเลย ว่ามันมีอยู่จริงเนาะ แต่จนสุดท้ายตัวเขาก็ได้รู้นะคะว่า อ๋อ คุณน่ะ คือคนที่เขาเคยไปอธิษฐานขอพรไว้นั่นเอง แล้ว ก็เป็นคุณนั่นแหละที่เข้ามาเนี่ย ให้ตัวเขาได้พบได้เจอเนี่ย มันก็เลยเป็นอะไรที่ตัวเขารู้สึก ค่อนข้างแปลกใจนะคะ ก็แปลกดีเหมือนกันเนอะ พลังงานขึ้นมาเป็นแบบนี้อะ <laughs> เคยคิดว่าชาตินี้จะขึ้นคานแล้วอะ <laughs> ก็ไม่ได้คิดว่าจะมาเจอกับคุณเนาะ แต่พอได้เจอมันเหมือนแบบ เหมือนถูกรางวัลอะ เหมือนยิ่งกว่าถูกหวยอะ คนคนนี้นะคะเขาอาจจะเป็นครูบาอาจารย์ก็ได้นะอาจจะเป็นคนที่ต้องใช้สมาธินะคะในการทำงานเยอะนะ อาจจะเป็นคนที่ชอบเรียนชอบศึกษาหาความรู้นะคะเป็นนักคิดนักเขียนนักวิเคราะห์นักปรัชญานะคะก็ได้ด้วยเนาะ หรือว่าบางทีนะคะตัวเขาอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับว่า ชอบทำบุญชอบนั่งสมาธิเนาะ เหมือนกับชอบ ฝึกสมาธินะคะเจริญปัญญาของเขาเนาะ เป็นคนที่แบบ ชอบทำบุญนะ เข้าหาทางธรรมนะคะ งั้นเราไปดูกันต่อนะคะว่าแนวโน้มในความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง เพราะว่ามันได้มีการเริ่มต้นความสัมพันธ์กันแล้วแหละแล้วมันก็เป็นอะไรที่ รู้สึกดีเนาะเหมือนมันมีเสน่ห์มันมี passion มีแรงดึงดูดเข้าหากันอย่างมาก งั้นเดี๋ยวเราไปดูแนวโน้มค่ะ ว่าคุณกับเขา จะเป็นยังไงกันต่อไป แนวโน้มในความสัมพันธ์นี้ <laughs> ปลิวไปเลย <laughs> 1เหรียญนะคะขึ้นมาอีกแล้วอ่ะมันมีการเริ่มต้นจริงๆจริงๆมีการเริ่มต้น10ดาบ ควีนเหรียญนะคะ6ถ้วยบางท่านก็อาจจะเป็นรักต่างวัยกันด้วยก็ได้นะ บางท่านนะคะคุณกับเขาอาจจะเคยรู้จักกันมาก่อนนะ อาจจะเป็นเพื่อนสมัยเก่าสมัยก่อนเคยเห็นหน้าเห็นตากันมาก่อนแต่ว่าอาจจะไม่เคยคิดหรอกว่าจะมาคบกันนะ หรือว่าบางท่านนะคะอาจจะเคยคุยกันหรือเคยเป็นคนรักคนคบคนคุยกันมาก่อนในอดีตเมื่อนานมาแล้วก็ได้นะแล้วมันได้มาพบมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เนี่ยอัศวินถ้วยก็มา บางท่านนะเคยรู้จักกันมาก่อนแล้ว แล้วก็อาจจะเคยจบเคยเจ็บเคยผิดหวังเสียใจจากความรักมาด้วยกันทั้งคู่นะ เคยเป็นคนที่มีแผลนะคะมีปมในอดีตเนาะ แล้วก็ได้มาพบมาเจอกันนะคะ แล้วมันก็ได้มีการเหมือนกับว่า เนี่ยแหละจีบกัน มีการเริ่มต้นความสัมพันธ์กัน มีการมาทำสิ่งดีๆให้กันเนาะ ได้ไปเที่ยวกัน ได้มาทำความรู้จักกัน ได้มาดูแลนะคะกันและกันเนาะ สานความสัมพันธ์กันไปนะมีอะไรก็ช่วยเหลือกันนะคะ เหมือนว่าที่เคยเจ็บปวดอะไรมาก่อนในอดีตน่ะของคุณกับเขาอะ มันค่อยๆมีการแบบถูกเติมเต็มด้วยความรักนะคะของคุณสองคนเนาะ ที่ผ่านมาอาจจะเคยเจอมาเยอะเจ็บมาเยอะนะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ เหมือนมันก็มีความคาดหวังนะ ว่าอยากจะให้มันเป็นความรักที่แบบมีความมั่นคงอะ อยากให้รักนี้มั่นคง รักกันไปนานๆ อยากให้เราสองคน มีความเอื้ออาทรนะคะ ต่อกันเนาะ รักแล้วก็ดูแลกัน เอาใจใส่กันและกันนะคะ อยากจะทำมันให้ดีที่สุดแหละเนาะ กับโอกาสนะคะ ที่คุณสองคนได้รับในครั้งนี้นะ ซึ่งดูแล้วมันเป็นพลังงานที่ เหมือนบางทีมันอาจจะมีความกลัวๆอยู่ในใจของคุณอยู่บ้าง แต่มันก็ น่าที่จะลองเสี่ยงดูอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าคุณกับเขาพอมาเจอกันอะ เคมีมันเข้ากันยังไงก็ไม่รู้อะ มันก็เลยปฏิเสธความรู้สึกในใจของตัวเองยากนะ กลัวเจ็บไหม มันก็มีความกลัวอยู่บ้าง แต่ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้เนอะ ถ้าอยากรักนะคะ มันก็คงต้องเสี่ยงนะ ก็อาจจะต้องลองดูนะคะ ให้มันรู้ไปเนาะ ดูแล้วนะคะ ความรักนะ ที่มันกำลังเกิดขึ้นนะ ในครั้งนี้ มันมีความละมุนอยู่ในนั้น ดูแลกัน เอาใจใส่กันนะคะ ก็พยายามให้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีเนาะ ถ้าตัวคุณกับเขาอะ ได้รู้คุณค่าของกันและกันน่ะ ความสัมพันธ์เนี้ย มันก็จะได้แบบว่า มีแต่สิ่งดีๆให้กันน่ะ ไม่กล้าทำให้ใครต้องมาเสียใจเนาะ คุณก็ไม่กล้าทำให้เขาเจ็บ เขาก็ไม่กล้าทำให้คุณเสียใจ เพราะว่าต่างคนต่างก็เคยเป็นคนที่มีอดีตที่มันเจ็บปวดกับความรักมาก่อนเนาะ มันก็เหมือนกับคนที่ ผิดหวังช้ำๆนะคะ แล้วก็ได้มาเจอกัน มันก็เลยได้รู้เนาะ ว่า มันควรจะต้องทำยังไง ความสัมพันธ์นี้มันจะได้รักกันไปนานๆ แล้วก็อยู่ดูแลกันไปนานๆนะคะ บางท่านนะคะ ก็อาจจะ มีการตกลงอะไรกันด้วยนะ บางท่านเหมือนมีการตกลงกันว่า อาจจะยังไม่ต้อง ถึงกับเป็นแฟนกันก็ได้ แต่ว่าเราสองคนน่ะ ก็จะรักกัน แล้วก็จะดูแลกันไปแบบนี้ตลอดไป อะไรประมาณนั้น เหมือนกับแบบอยู่เป็นเพื่อนคู่คิดกันไป มีอะไรก็ช่วยเหลือกันเนาะ อยู่ข้างๆกัน เป็นเพื่อนของใจนะคะ ของกันและกันนะ อะไรประมาณนั้น มันก็คือความรู้สึกดีๆเนี่ยแหละ ที่คุณสองคนนะมีให้กันนั่นเองเนาะ โอเคแนวโน้มขึ้นมาดูดีดูมีพลังงานดีๆอยู่ในนั้น คนที่เข้ามามีอิทธิพลนะคะกับตัวคุณในช่วงนี้นะคะ อาจจะเป็น ชาวธาตุลมนะคะมิถุนตุลกุมชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็มีชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรนะคะ พลังงานหน้าไพ่นี้มันก็อาจจะเกิดหรืออาจจะไม่เกิดกับใครก็ได้นะก็ให้เพื่อนๆนะคะดูไว้เป็นแนวทางดูไว้เป็นไกด์ไลน์นะอย่าเพิ่งไปอินอย่าเพิ่งไปซีเรียสกับมันนะคะเพราะว่ามันยังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวให้ใครนะ พลังงานหน้าไพ่ก็อาจจะสลับฝั่งกันนะคะเป็น vice versa ได้ด้วยนะ และในส่วนของการจองคิวปรึกษาแบบส่วนตัวนะคะเดือนธันวาคมนี้งดรับคิวนะคะจะเปิดรับคิวอีกทีหลังปีใหม่ 2565 นะคะถ้าเปิดรับคิวแล้วนะคะ ก็จะแจ้งที่โพสต์ของทางหน้าช่องแล้วก็จะแจ้งไว้ที่เพจ Facebook Tarot by Jummy นะคะก็ฝากเพื่อนๆไปติดตามข่าวสารกันได้เนาะถ้าเปิดรับอะไรยังไงนะคะก็จะแจ้งไว้นะ แล้วก็ในส่วนของดวงรายปีนะคะ 2565 ก็อัปโหลดไว้แล้วนะก็จะมีดวงวันทั้ง 7 นะคะแล้วก็ ดวงรายปีนะคะของ 12 ราศีนะคะก็อัปโหลดไว้แล้วเพื่อนๆสามารถคลิกลงไปดูกันได้นะคะเราแปะลิงก์ไว้ให้นะคะที่ด้านล่างใต้ description นี้แล้วก็แปะลิงก์ไว้ให้นะคะที่คอมเมนต์ปักหมุดนะเพื่อนๆก็สามารถคลิกลิงก์นะคะดูราศีตัวเองนะคะราศีเขาแล้วก็วันเกิดของคุณนะคะวันเกิดของเขาได้เลยนะ โอเคค่ะมาเราไปส่องความรู้สึกส่วนลึกในใจของเขาคนนั้นที่มีต่อคุณกันบ้างเนาะ สิ่งที่ตัวเขาคิดนะคะ ที่เขารู้สึกกับคุณ แต่เก็บไว้ในใจไม่เคยได้พูดได้บอก เขาคิดเขารู้สึกยังไงเขามีอะไรที่อยากจะบอก สามเหรียญนะคะ The Magician The Tower โอ้ Judgment นะ อาจจะเคย ไปบนไปขอพรไว้จริงๆนะเนี่ยคนคนนี้ แล้วก็สามไม้เท้า สิ่งที่ตัวเขานะคะอยากบอก เหมือนเขาอยากบอกว่าเขาก็ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันนะคะว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเกิดขึ้นเนาะ เหมือนกับว่าก่อนหน้านี้ชีวิตของเขามันอาจจะเคยพังมาก่อน เคยพังเคยผิดหวังเคยเสียใจมาก่อนแต่เขาก็ไม่คิดหรอกว่าเฮ้ย อยู่ดีๆมาวันหนึ่งนะคะมันจะ มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะคะในชีวิตของเขาเนาะ ในบางท่านนะคะคุณกับเขาก็เป็นเพื่อนกันมาก่อนนะเนี่ย เคยเป็นเพื่อนกันรู้จักกันอาจจะทำงานอยู่ในที่เดียวกันก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนสมัยเรียนด้วยกันมาก่อนก็ได้นะคะหรือว่าคุณกับเขามีเพื่อนกลุ่มเดียวกันมีเพื่อนคนเดียวกันก็ได้ ซึ่งตัวเขาก็ไม่เคยคิดฝันเหมือนกันนะ ว่า จากความเป็นเพื่อนมันจะ ได้กลายมาเป็นความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะ ตัวเขาเองก็งงเหมือนกันนะคะว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงเนาะ มันไปสปาร์กกันตอนไหน มันเกิดขึ้นได้ยังไงก็ยังงงๆอยู่เหมือนกันนะก็ไม่คิดไม่ฝันนะคะว่าคุณกับเขา จะได้มาสานความสัมพันธ์กันเนาะ แล้วก็บางทีตัวเขาอะ ที่เขาเคยไปอธิษฐานเคยไปบนอะไรไว้อะ ตัวเขาก็อาจจะแบบเหมือนรอมานานแล้วอะอาจจะไปบนไว้นานแล้วนะคะจนลืมไปแล้วก็ได้ด้วยนะ แต่อยู่ดีๆก็แบบเฮ้ย ก็ได้มาเจอคุณ มันก็ทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยแหละคือสิ่งที่เขาอะ รอคอยมาตลอดนะคะ ว่าจะได้พบได้เจอกับใครสักคนหนึ่งอะ ในบางท่านนะคะคุณสองคน อาจจะเคยคบกันมาก่อนก็ได้ด้วยนะ อาจจะเคยคบกัน เคยรักกัน แต่ว่าอาจจะเคยจบกันไปมาก่อนก็ได้นะคะในอดีตนะ แล้วความสัมพันธ์นี้มันเหมือนกับว่ามันได้มาปลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอะได้รับการ รื้อฟื้นนะคะความสัมพันธ์ที่มันเคยตายกันไปแล้วให้มันกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเนาะ เพราะว่าบางท่านอาจจะเคยเป็นเพื่อนกันอาจจะเคยคบกันแต่ว่ามันมี เหตุการณ์อะไรเข้ามาทำให้คุณสองคนต้องแยกห่างกันไปเนอะแล้วก็อยู่ห่างไกลกันด้วยนะคะในบางท่าน มันก็เป็นอะไรที่เกิดขึ้นได้แบบว่า ตัวเขาเองก็งงเหมือนกันนะว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงอะจนถึงตอนนี้ตัวเขาก็ยังงงอยู่เลยนะว่ามันมาได้ยังไงอีหยังวะมันเกิดขึ้นได้ยังไง <laughs> มันมาได้ยังไงกันอะไรอย่างเงี้ยก็ยังงงกับตัวเองอยู่เหมือนกันเนาะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะเนี่ยแหละสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ตัวเขาอะ ก็ คาดหวังไว้อะแล้วก็รอคอยอะมาตลอดเนาะ แล้วตัวเขาเองนะคะก่อนหน้านี้อาจจะเคยมีการไปปรึกษาดูดวงส่วนตัวมาด้วยนะหรือว่าอาจจะมีการแบบไปเปิดคลิปดวงนะคะดูเพื่อเป็นแนวทางเพื่อเป็นไกด์ไลน์ให้กับตัวเขาก็ได้ด้วย มาดูในฝั่งของตัวคุณบ้างนะคะ สิ่งที่ตัวคุณอยากพูดอยากบอกกับเขา คุณมีอะไรที่อยากพูดอยากบอกกับเขากลับไปเนาะ ความรู้สึกส่วนลึกในใจนะคะของคุณที่มีต่อเขาคนนั้น ว้าว The Empress เขาเป็น The Empress ของคุณเลยเหรอเนี่ยสุดยอดมาก The Strength นะคะ อาจจะมีชาวราศีสิงห์มาเกี่ยวข้องอะ <laughs> The Magician ขึ้นมาเหมือนกันเลยอะต่างคนต่างก็ไปบนกันไว้หรือเปล่า คุณก็บ่นเขาก็บ่น ไม่รู้ไปบนอะไรกันไว้ แต่ก็ได้มาเจอกันเนี่ยแหละ7เหรียญนะคะ แล้วก็ เด็กดาบ สิ่งที่ตัวคุณนะคะ อยากจะบอกเขากลับไป คุณอยากบอกว่าเขาเป็นคนที่เลิศมาก เพอร์เฟกต์มาก ดูดี เพียบพร้อม สวยหล่อ สมบูรณ์แบบ โปรไฟล์ดีนะคะ จิตใจดีด้วยนะ คนคนนั้นนะ แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณแบบชื่นชอบเขา ปลื้มเขา มีความ ภาคภูมิใจ ในตัวเขามากๆอะ เพราะว่าบางทีนะคะ ตัวคุณนะ อาจจะมีการแบบว่าเล็งๆส่องๆคนคนนี้ มาพอสมควรแล้ว แล้วก็บางท่านนะคะ คุณกับเขาอะ อาจจะเคยพบเคยเจอกันมาก่อนแล้วเนี่ยแหละ แต่ว่าความสัมพันธ์ในครั้งนั้น มันอาจจะไม่ได้พัฒนาอะไรกันนะ อาจจะแค่แบบเคยคุยกันเนาะ แล้วมันก็หายกันไป แล้วก็ไม่ได้มาสานอะไรกันต่อ มันก็เลยหยุดนิ่งกันไปนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เคยสานกันไว้ แต่ว่ามันหยุดนิ่ง แต่ว่าในตอนเนี้ย เหมือนกับว่าพอมันได้กลับมาสานต่อความสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่ง ตัวคุณเองก็จะพยายามนะอย่างเต็มที่เลยนะคะ กับความรักครั้งนี้ เพราะว่าตัวคุณนะ ไม่อยากจะ ให้มันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอีกต่อไปแล้วอะ คุณต้องการจะ ใช้ความพยายามนะคะ ทั้งหมดที่คุณมีนะ แล้วก็พยายามที่จะเอาชนะอุปสรรคปัญหาต่างๆไปให้ได้ ถึงแม้ว่าตัวคุณกับเขานะคะ อาจจะมีในบางเรื่องนะคะ ที่ อาจจะ แตกต่างกันไปบ้าง ความคิดทัศนคติอะไรที่มันอาจจะต่างกันไปบ้าง แต่ตัวคุณนะคะก็เชื่อว่า ถ้าคุณนะคะกับเขา พยายาม ต่างคนต่างก็พยายามความสัมพันธ์เนี้ยมันต้องไปต่อกันได้ แล้วตัวคุณเองนะคะก็ คาดหวังไว้นะ ว่าอยากให้เป็นคนคนนี้แหละที่เป็นคู่ชีวิตของคุณนะ คุณไม่อยากเสียเขาไปจริงๆในบางท่านนะ ก็ไปบนมาเหมือนกันนะคะเนี่ย เพราะว่าเขาก็บนคุณก็บนเนาะ แล้วก็ได้มาเจอกันเนาะ ในเมื่อได้เจอกันแล้วนะคะ ก็ทำทุกอย่างอย่างเต็มที่เนาะ พยายามเข้าใจกันให้มากๆด้วยนะคะ เพราะว่าคุณกับเขาอะ ยังมีอะไรที่บางทีก็ขัดใจกันอยู่บ้างนะ บางทีก็อาจจะมีความดื้อนะคะ ของฝั่งคุณฝั่งเขาอยู่เหมือนกันเนาะ มีความดื้อ มีความงอน มีความเอาแต่ใจตัวเองอยู่บ้างนะ มันก็อาจจะต้องแบบว่า เรียนรู้กันให้มากๆนะคะ แล้วก็พยายามเข้าใจกันให้มากๆด้วย แต่ในครั้งเนี้ย ทั้งคุณและเขาอะ จะพยายามอย่างเต็มที่นะ จะพยายามแบบ ดูแลความรักครั้งนี้ให้ดีอะ เพราะว่ามันได้เจอกันแล้วอะ ก็ไม่อยากจะให้มันมีเรื่องอะไรที่แบบผิดหวังเสียใจกันไปอีกเนาะ โอเคอะ ในบางท่านน่ะ คุณกับเขาอาจจะเคยเป็นคู่ชีวิตกันมาก่อนก็ได้ด้วยนะคะ บางท่านก็อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วยนะ ความสัมพันธ์ที่มัน เคยหยุดนิ่ง มันก็ได้กลับมา พยายามกันอีกครั้งหนึ่ง โอเค มันก็ไปในทิศทางที่ดีเนาะ ต่างคนต่างก็อยากให้ความรักเนี้ย มันไปในทิศทางที่ดี อยากจะดูแลความรักนี้ให้ดี อยากจะทำมันอย่างเต็มที่ งั้นเราไปดูไพ่ Romance Angel นะคะ ไพ่เขาอยากบอกอะไรเพิ่มเติม ไพ่เขาบอกว่า let go of control issue โอ้ reconciliation บางท่านก็เป็นคนเก่าๆของกันและกันเนี่ยแหละนะ ที่ได้วนกลับมาพบมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง Love yourself first นะคะ ไพ่เขาบอกว่าก่อนที่เราจะไปรักใคร เราก็ต้องรักตัวเองให้เป็นก่อน ถูกไหม ถ้าเรารักตัวเองเป็นเมื่อไหร่นะคะ ความรักดีๆมันก็จะเข้ามาเนาะ ก็เนี่ยแหละค่ะ ผลพวงจากการที่ตัวคุณน่ะรักตัวเองเป็นนะคะ รักตัวเองให้เป็นแล้วเนาะ คุณก็จะรู้แล้วนะคะ ว่าการรักคนอื่นนะมันเป็นยังไง รักตัวเองเป็นยังไง รักตัวเอง อยากให้ตัวเองเจอแต่สิ่งดีๆ แล้วเวลาที่เรารักคนอื่น เราก็ย่อมอยากให้คนอื่นได้เจอแต่สิ่งดีๆนะคะ เช่นกันเนาะ ฉะนั้นตัวคุณก็ได้รู้แล้วก็เข้าใจแล้วเนาะ ถึงการรักตัวเองแล้วก็การรักคนอื่น แล้วความรักนะคะ มันก็เลยเกิดขึ้นนะคะ ฉะนั้น ก็ขอให้ตัวคุณนะคะ ดูแลกันไปนะคะ แบบนี้เนาะ ไม่ต้องไปควบคุม ไม่ต้องไป control อะไรมันทั้งนั้นนะคะ ปล่อยให้มันเป็นไปนะคะ ตามที่มันควรจะเป็นเนาะ เหมือนกับว่าให้มันมีความเป็นธรรมชาติมากที่สุดนะระหว่างคุณกับเขานะคะ ไม่ต้องมีการมาฝืนทำอะไรกันนะคะ เพราะว่า มันทำด้วยใจอ่ะ มันไม่ต้องฝืนแล้วเนาะ แล้วความรักความสัมพันธ์นะคะ บางท่านก็เป็นคนเก่าๆในอดีตเนาะ ที่ได้ย้อนกลับมาพบมาเจอกันนะคะ มาสานความสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งเนาะ มาดูไพ่ Magical Time นะคะ ไพ่เขาอยากบอกอะไร ได้ไพ่ Confidence โอเคอ่ะ ไพ่เขาบอกว่าให้มั่นใจในตัวเองนะ มั่นใจในตัวเองหน่อย จริงๆแล้วตัวคุณนะคะ ก็เป็นคนที่มีพลังงานดีๆ อยู่ในตัวคุณเองนะ เยอะแยะมากมายนะคะ ก็ขอให้คุณนะคะนำพลังงานความมั่นใจเหล่านั้นนะคะ ออกมาใช้นะ ให้มันเป็นประโยชน์เนาะ แล้วก็มีความสุขนะคะ กับชีวิตของคุณนะ มีความสุขกับความรักของคุณด้วยนะคะ ทำสิ่งดีๆให้กันและกันทุกๆวันเนาะ คือการมีกันทุกวันน่ะ ในทุกๆวันน่ะ แล้วทำสิ่งดีๆ ให้กันและกันน่ะ มันเป็นอะไรที่แบบ คือมันดีที่สุดแล้วอ่ะ แล้วมันก็เป็นอะไรที่แบบเรียบง่ายนะคะ แล้วก็สบายๆเนาะ แค่นี้มันก็มีความสุขแล้วนะคะ ความรักอะบางที มันไม่ต้องมีอะไรหวือหวา ไม่ต้องมีอะไรมากมาย ไม่ต้องมีอะไรที่มันเลิศเลอ perfect นะคะ ขอเพียงแค่ความรักนะคะ การดูแลเอาใจใส่กันละกัน แค่นั้นนะ มีกันละกันในทุกๆวันนะคะ แค่นั้นน่ะ มันก็ดีที่สุดแล้วนะคะ โอเคค่ะ พลังงานในคลิปนี้นะคะ ก็เป็นประมาณนี้เนาะ ก็ดีใจด้วยนะคะ กับเพื่อนๆนะ หลายๆท่านนะคะ ที่ตัวคุณนะได้พบได้เจอนะ กับคนคนนั้นแล้วนะคะ ตัวเขาเองก็ดีใจเช่นกันนะคะ ที่ได้เจอคุณเนาะ ก็พยายามปรับตัวเข้าหากันนะคะ ให้ได้มากที่สุดนะคะ ประคับประคองความรักความสัมพันธ์นี้ไปเนาะ โอเค คลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ก็ลากันไปก่อนนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ